สุดสัปดาห์คือเราทำงานในวงการกันมาแล้วก็ เอส บี ไฟว์ BKC เนี่ยเราอยู่ในวงการนี้กันมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วเนาะแล้วก็ตั้งแต่ปีแรกที่เราได้เข้าวงการทำงานมาพร้อมๆกันเนี่ยเราก็รู้จักกับสุดสัปดาห์อยู่เสมอ
เจ็ดปี
ร่วมงานกันมาโดยตลอด พี่ๆทุกคนที่สุดสัปดาห์น่ารักมากครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มันทำให้พวกเราอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าสุดสัปดาห์มักจะมีเนี่ยกิจกรรมอะไรที่มันทำให้เราสามารถ connect กับแฟนคลับได้ตลอดเวลา ก็อย่างเช่นวันนี้ครับก็เป็นตัวอย่างอีกวันหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ ถ้าไม่ใช่สุดสัปดาห์แล้วใครจะพาสามคนมาเจอกันได้อีกรอบอะไรแบบนี้
นี่ ปรบมือได้เลย สุดยอด พูดดีมากนะคะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่วันนี้แฟนๆนะคะมาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลย
ครับ
เชิญค่ะคิมมอน
ก็ดีใจนะครับ มาบางคนมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการจ่ายตั๋วเครื่องบินราคาแพงนะครับ แล้วก็
น่ารัก
ขอบคุณสำหรับคนที่ต่างจังหวัดที่นั่งรถแล้วก็นั่งเครื่องกันมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเนี่ย ไปเอาค่าตั๋วหลังเวทีนะครับ
มีมีค่าตั๋วให้ด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวแม่หลงจะจ่ายให้ครับ แม่หลงอยู่ไหนฮะ
แม่อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม่แม่หลงจ่ายสะเทือนกระเป๋าผมมากเลยนะ
อ่า
โอเค
เอาเหรอ
ไม่โอเคเนาะ
อ๋อโทษโทษโทษครับโทษโทษโทษ
บาสคะ
ครับ
ตกใจตลอดรู้สึกยังไง
มีความรู้สึกยังไงที่แฟนๆมาเยอะวันนี้
โอ้เหมือนที่บอกเลยว่า รอมานานมากแล้วก็คิดถึงมากๆครับผมอยากเจอ อยากเจอทุกวันนะครับ
อืมอ้อนสุด
ก็ พูดจริงครับไม่ได้อ้อนครับ
ๆเนาะโอเค
ครับ ก็คิดถึงนะครับ
อืม
ก็หวังว่าทุกคนจะคิดถึงผมเหมือนที่ผมคิดถึงทุกคน
นี่แล้วคอปเตอร์เหรอคะเชิญ
ก็ทุกคนน่าจะพูดไปแล้วครับ แล้วก็อย่างที่ผมได้สื่อสารกับทุกคนไปครับว่า งานในวันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็น งานสุดท้ายเนาะ ที่เกิดขึ้น ของพวกเรา BKC ซึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าในอนาคตมันจะมีบรรยากาศแบบนี้อีกไหมก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ว่าทั้งสามคนก็จะพยายามส่งมอบความสุขและความทรงจำดีๆนะครับผม
อ้าวร้องไห้เลยลูก
<laughs> ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ครับว่าจะส่งความทรงจำดีๆให้กับทุกคนนะครับ
เอา
ไม่รู้ว่าจะมีบรรยากาศแบบนี้อีกไหมแต่ก็
นี่ยังไงทำไมออกแนวดราม่าเรา
จริงๆมันไม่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 ดราม่านะครับ เราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะไม่อยากให้ทุกคนดราม่าบัสก็เลยทำท่า
ยังไงสะอื้นสะอื้น
เป็นคนบ้าอะไรเสียใจแบบนี้ปากสั่นเจ้เออนั่นแหละครับนั่นแหละจริงๆก็มีความสุขแหละครับที่ทุกคนมาเจอกันแล้วก็อยู่แล้วก็ภาวนาว่าได้แบบว่าจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆนานๆมีสุขกันมากครับ
ดู โอเค
แต่ว่าก็อยากบอกทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วมิตรภาพของพวกเราทั้งสามคนยังคงเหมือนเดิมนะครับ
นะคะ
ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่า
ไม่ใช่ชื่อถนน
อะไรนะครับ
อะไรนะ ไม่ได้ยินอ่ะคือ
อ๋อไม่ได้ไม่ใช่ถนนอืมครับผม
มิตรภาพไม่ใช่ถนนว่างั้น มุกมุกบาสเดตครับ
ครับก็
มีเขาคนเดียวอะเนาะ
เอาเป็นว่าพวกเราทั้งสามคนยังเรายังรักกันเหมือนเดิมนะครับผมเรายังมีมิตรภาพดีๆต่อกันเสมอ ถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องแยกย้ายกันไปในเส้นทางที่ตัวเองเลือกหรือว่าที่ตัวเองบอกว่าอยากจะเป็นกันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาสผมให้สัญญากับพวกคุณว่าถ้ามีโอกาสเราสามคนพร้อมที่จะกลับมามอบความสุขให้กับพวกคุณเสมอนะครับผมอย่าลืมพวกเราขอแค่นั้นครับ
เป็นคำสัญญาก็แล้วกันนะคะของทั้งสามคน แต่ว่าตอนนี้นะคะอยากจะให้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของผลงานกันหน่อยนะคะ ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างค่ะ
คืออย่างที่บอกคอปเตอร์บอกไปครับว่าทุกคนเราเราเราอยู่กันมา เจ็ดแปด ปีครับทุกคนมันมี
ครับ
way ของตัวเองมันมีความฝันของตัวเองที่จะแยกกันไปอย่างคิมคิมเองเนี่ยก็คิมอยากเดินทางสายพวกละครซีรีส์รู้สึกว่าคิมเต้นแล้วคิมเหมือนแบบว่ากายภาพบำบัดผมก็เลย
ค่ะ เอ็นดู
คิมก็เลย
ไม่เหมือนไม่เหมือนใช่ไหมไม่เหมือน
เออคิมก็เลยแบบว่าโอเคแหละงั้นเราเราพักในฐานะของศิลปินไว้ก่อนถ้ามีคนจ้างเราว่ากันอีกที
ค่ะ
แต่ว่าก็ขอเดินสายละครเพราะฉะนั้นถ้าจะติดตามละครคิมก็ติดตามได้ทุกช่องทางแหละที่คิมแปะๆไว้นะครับผมในโซเชียลของคิมครับ
ค่ะก็ติดตามนะคะใน part ของการแสดงของคิมมอนได้นะคะ
ครับผม
แล้วบาสล่ะคะมีผลงานอะไรให้เราได้
ครับ
ฉันก็ตกใจตลอดนะคะ มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามหลังจากนี้ค่ะ
ก็มีหนังครับผมน่าจะสองเรื่องครับแล้วก็ซีรีส์มีแน่นอนครับผมแล้วก็อ่าส่วนตัวผมมีเขียนเพลงไว้
ค่ะ
ก็ดูว่าจะไปโผล่ที่ไหนหรือยังไงก็รอติดตามแล้วกันตอนนี้ก็เขียนสต็อกไว้อยู่ทำเรื่อยๆครับ
โอเคค่ะ รอติดตามได้นะคะ แล้วคอปเตอร์ล่ะคะ
ก็ผลงานการเคลื่อนไหวทางโซเชียลนะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการเมือง <laughs> เราเล่นเราเล่น อันนี้พูดเล่นขำๆ ก็ตอนนี้ก็มีการคุยกับค่ายค่ายหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นอย่างชัดเจน ก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับผม ส่วนผลงานที่ยังคงค้างๆที่ยังถ่ายกันยังไม่เสร็จ เช่นเรื่อง Boy Never Smile ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวรอถ่ายอัปเดตเสร็จเมื่อไหร่ทุกคนก็น่าจะได้ดูกันนะครับผม อืมใช่ครับ <laughs> อย่าอย่าหันมาถามว่าใช่ไหมดิ
ใช่
ยัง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 มีอยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของงานอื่นๆใดๆของ BKC ก็ถ้ามีในอนาคต เชื่อว่าทุกคนก็คงจะได้รู้กันก่อนพวกผมนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้งานก่อนพวกผมอีกครับเท่าที่รู้ ครับประมาณนี้
แฟนคลับจะรู้ก่อนเราอีก
ใช่ใช่